ฮัลโหลโยโย่ขี้เกียจเปิดไฟมันอากาศมันร้อนนะเป็นหน้าหนาวที่ ที่อากาศร้อนนะตอนเช้าอากาศเย็น ตอนกลางวันจะร้อนนะครับเพราะว่า เรียกว่าอะไรนี่เปิดแอร์อยู่นะเนี่ยไม่ได้โดนตัดไฟนะ คือแดดมันแรงมาก นะ กล่อง มันหนังผีป่ะ มาแล้วเปิดกล่อง นะดูสภาพ กล่องเอ๊ะกล่องไม่คุ้นกล่องอะไร เปิดคัตเตอร์กันเลยดีกว่าป้าบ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  ทึบ เจ แอนด์ ที ใครเดาออกรองเท้าอะไร รองเท้าอะไรออก ปั๊บ ทึบ กล่องสีน้ำตาล ปั๊บ บุบเล็กเนาะบุบเหมือนกันนะ บุบบุบนิดหน่อย อ่ะกล่องสีน้ำตาลดูธรรมดาธรรมดาไม่มีมีอะไรลาย มีลายด้วย หืม ปั๊บ มันคืออะไร ANTA C สองศูนย์สอง G เก้า สองจุดศูนย์ ไม่ใช่ผมอ่านภาษาจีนออกนะเขา นั่นแหละ สองร้อยแปดสิบ ถือว่าไซส์ ซี เอช ตรงนะ ยู เค สิบ ไม่ตรงละ ตรงบางยี่ห้อ Euro สี่สิบห้า ยู เอส สิบเอ็ด ครับ อุ๊ย มีคนมาขอเข้าห้อง ฮึบฮึบ มาอ้วนมาฮึบขึ้นฮึบ เออขึ้นมาเลยเร็วๆนะแมวอ้วนมาขอเข้าห้อง อ่ะไหนๆก็มาแล้วโชว์ตัวหน่อยสิไอ้อ้วนตัวร้อนมาเลยเนี่ยเป็นสิ่งยืนยันว่าอากาศร้อนจริงๆนะ แมวตัวร้อนที่จีเลย สวัสดีครับนี่คือไข่เค็มแมวหลง ห้าจุดแปด กิโล น่ารักไหมฮะ เป็นแมวที่น่ารักมากเรียกแล้วมาในตอนแรกนะตอนนี้ไม่ค่อยมา ตอนนี้เราจะรีวิวแมว ไม่มีการสวบ นะขี้ตาเยอะอะเดี๋ยวนี้เป็นโรเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเริ่มแก่ผมว่าน่าจะมีห้าปีนะจับยังไงก็ ไม่มีสวบนะฮะจับมือให้ดูโชว์มือเขาบอกว่าจับหน้า ดึงหนวด ใช่ไหม จับมือ งับมืองง จับหาง จกพุง ดูสภาพนะ อ่ะ เรากลับมาที่รองเท้าต่อ ขอบคุณฮะ ไข่เค็ม นั่งเลยฮะ อย่าเกะกะนะฮะ อ่ะ แกะสักทีตรงไหนเนี่ย ว้า แกะตรงไหนเนี่ย แกะยังไงอ่ะ ทำไมกล่องมันเปิดแปลกๆ นั่น อืม อืม อือ อ๋อ กว่าจะเปิดเป็น มาดูกันสิ โอ้โห ดูสีในเว็บแล้วถูกใจแล้วนะ เจอตัวจริง ยิ่งถูกใจหนักเข้าไปใหญ่ อ๋อ กล่องบุบน่าดูเลย ปับ อันนี้มาจากไหนเนี่ย ถ้าสั่งของจากจีนแล้วมีแบบนี้ก็คือ ของอะออกมาจากร้าน resale นะ ของแท้นะ เดี๋ยวแกะยังไงเนี่ย มันแกะไม่ได้ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะ อันนี้มันเป็นเครื่องหมายแสดงความ เรียกว่าอะไร ความซื่อสัตย์ ความน่าเชื่อถือของร้านแต่ละร้านนะ ไม่สามารถแกะได้นะ ฉีกอย่างเดียวนะ แท็ก ดึงปืดขาดด้วย อืม นะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เบามาก นั่นไง ร้อยแปดสี่ ร้อยแปดสี่ทั้งคู่ เบากว่าคู่เดิม นะ คู่เดิม อยู่ที่ร้อยเก้าสองหรือร้อยเก้าหกนี่แหละ นึกไม่ออกว่าเบาเท่าอะไร จะเท่าเอเพ็กจะเท่าปารีส เอ้ยไม่ใช่ จะเท่าโตเกียว ขออนุญาต อันนี้เป็นกาแฟแถวบ้านนะฮะ อร่อยดี อ่ะ ดูรองเท้ากัน ปึ้ง เทียบกับตัวเดิม ตัวเดิมเอาไปซักนะพอดี ไปลองเมื่อเช้าเพื่อนขอลองนิดหนึ่ง ทรง เทียบว่าเหมือนเดิมไหม คล้ายนะ แก้มป่อง แล้วก็หัวเชิด นี่ หัวเชิดนะ หัวเชิดเลย หัวเชิด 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 ปึ๊บ เอ่อ ตรงนี้เชิดเยอะ ความสูงของ toe spring ความสูงจากระนาบหนึ่งนิ้วโดยประมาณ ทรงรองเท้าสวยงาม มีหางคาร์บอนแลบด้วย สับทางกับพูม่านะพูม่าเขาแลบข้างหน้าใช่ไหมอันนี้แลบข้างหลังมี นี่ ลิ้นคาร์บอนไม่ได้โผล่มาเฉยๆนะ ถ้าดูแล้วคือต้องการเว้าทุกอย่างเท่าที่ไม่ได้ใช้นะแม้แต่บริเวณนี้จริงๆอ่ะเขาปิดมาแบบนี้ก็ได้ปิดให้มันเต็มก็ได้แต่มันจะหนักใช่ไหมกวาดทิ้ง เสียเวลาด้วยนะเสียค่าแรงเยอะขึ้นนี่ก็ปาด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 เจาะรูกลาง แผ่นด้านท้ายแค่ตรงกลางก็อยู่ลึกเข้าไปมากแล้วนะค่อนข้างบนเลยทีเดียวด้านหน้าอยู่สูงจากพื้นประมาณหกมิลลิเมตร มันจะมีช่องตรงนี้ ที่มองเห็นนะหกมิลลิเมตรมีโฟมอยู่ใต้เท้าคล้ายรองเท้าอะไรเนี่ย เจาะ ลดน้ำหนักและทำให้การกระจาย แรงกด ดีขึ้นนะมันจะไม่รู้สึกสะท้านมากเพราะว่าแบบพอเจาะรูมาแบบนี้ เขาลดความสะท้านในการแปะเท้าลงไปนั่นเองนะโฟมมันแบออกได้ เอ่อ ยาง ศูนย์จุดห้า มิลน่าจะเอาออกไปแล้วผมว่ามันหนาขึ้น ดูหนาขึ้นนิดหนึ่งนิดนิดหนึ่งอาจจะ ศูนย์จุดหก มิล ก็ถือว่ายังบางอยู่นะ นี่ประมาณนี้ทรงรองเท้าทำไมผมนึกถึง Dynafit ไม่รู้แต่สีโคตรถูกใจ นะสีถูกใจมากอีกสีหนึ่งที่ผมเห็นเป็นสีดำซึ่งไม่เข้าแนวตะขาบนะดำแดงอะไรประมาณนี้ดำไปทั้งก้อนเลย แล้วปัญหาของรองเท้าสีดำคือเวลา ทำสีดำกลบโฟมแล้วเดี๋ยวสีหลุดสีแตกแล้วก็มานั่งบ่นกันนะตัดปัญหาอันนี้เป็นตราของอันท่านะ นี่ซื้อเองนะ เออตรงนี้เป็นแถบ หนังกลับ ดู heel cup นิดนึง heel cup มีประมาณนี้ ปึ๊บ ก็แข็งแข็งนิดนึง นะแต่ถ้าถามว่ามันแข็งมากไหมไม่แข็งเพราะว่านี่คือรองเท้าแข็ง support ล็อกข้อเท้าหรือที่ล็อกข้อเท้าอยู่ก้อนแค่นี้นะครับ ก้อนสั้นแค่นี้นะด้านหลังไม่มีเรียบเนียนยืด ขอบยืดนะดึงไม่ได้ผ้าค่อนข้างจะ ตึง ผ้าตึงเลยทีเดียว ไม่มีรูแบบ กายภาพนะคือรูมันละเอียดมากไม่มีรูแบบเห็นเป็นรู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 อาจจะมีคนบ่นได้ถ้าถามว่าจับแล้วเหมือนอะไรเหมือนโปรสี่ feel คล้ายๆจับผ้าโปรสี่แต่คนละลายแค่นั้นเองผ้าคล้ายๆโปรสี่เลยมีความยืดได้นิดหน่อย นะแล้วก็ ลิ้น ลิ้นเป็นลิ้นจริงนะ ไม่ใช่ลิ้นแบบซอกไลท์นะครับ เป็นลิ้นจริง เย็บไหม ไม่เย็บบางยืด ลิ้นบางยืด อ่า ยืดได้ ลิ้นยืดได้ แบบนี้เจาะรู พรุน ลิ้นดันเจาะรู แต่บริเวณนี้ไม่เจาะรู น่าจะต้องการความแข็งแรงนะ เพราะว่ามันบางมาก upper บางมากนะ การที่ upper บางมากเนี่ย แล้วไปเจาะรูอีก ก็จะขาดง่าย ขาดง่ายก็จะโดนบ่น อ่ะ ดูสีกัน ดูไฟ ดูความใสของรองเท้า ใสโป้ง อารมณ์ประมาณนี้นะ สีสวยนะ ทำสีมาสวยดีงานค่อนข้างเนียบเรียบร้อย ตามสไตล์นะ เดี๋ยวนี้รองเท้าจีนพัฒนาเยอะ มีรอยที่บางคนอาจจะสงสัยคล้ายๆ Apex คืออะไร รอยแบบนี้ รอยแบ่ง แต่อันนี้มันแบ่งชัดเจนกว่า เห็นปะ นี่ประมาณนี้ อ่า อืม นี่ นะ แล้วก็นี่ เนี่ย รอยชิ้นบนล่างค่อนข้างชัดเจนนะ เออ แต่ข้างหลังอยู่ตรงไหน นี่ประกบกันตรงนี้ แถวนี้ นะ แถวนี้ แถวนี้ปึ๊บไม่ใช่ตรงสีม่วงนะ สีม่วงน่าจะเป็นแนวที่ใกล้แผ่นมากกว่า ในขณะที่รอยประกบไม่ใช่แนวของแผ่น นะ เพราะว่า รอยประกบอะสูงประมาณเซนเศษ แต่รองเท้าจริงอะบริเวณเนี้ย ตรงนี้หกมิลนะ แต่ตรงนี้ไม่ถึง ตรงนี้แผ่นอยู่ลงไปประมาณสี่มิลลิเมตร บริเวณ กดกระแทก ball of foot กดถีบออก นะ เรียพื้นมากๆ อ่ะต้องอยากดูแล้วแหละ นิ่มแค่ไหน หลายคนไปดูคลิปมาแล้ว นิ่มขึ้นนะ โฟมมันนุ่มขึ้นชัดเจน ไม่ทราบรายละเอียดทางเทคนิคใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้ว่า ที พี อี เอ ที พี ยู อะไรผมไม่รู้ พอรู้ไปบางทีก็มันบอกอะไรไม่ได้มากมาย ประมาณนี้ นิ่ม บีบ นิ่ม นิ่มกว่าเดิม ของเดิมจะสู้มือกว่านี้ นะ แต่ไม่ได้เขียงนะ บางคนบอกเขียงเขียง แต่ผมรู้สึกว่ารุ่นหนึ่งเป็นรองเท้าที่แบบเหมือน Adios Pro หนึ่งจริงคือ ยิ่งใช้ยิ่งวิ่ง นะ ระยะทางยิ่งผ่านไปมันจะค่อยๆนุ่มขึ้น แล้วนุ่มแบบพอดีมันจะแบบ ค่อนข้างละมุนเท้า ยุบ นิดเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับ มันรองรับเท้าดีมันหนึบอะว่างั้นเถอะ มันหนึบ แต่มันไม่ไม่เขียงนะสำหรับผมไม่เขียงนะ ผมตัวหนักด้วยมั้ง นะ พอดีเลย เดี๋ยวข้างๆนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เอ่อ โอ้โห อ่านไม่ออก Centroid ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ เซนทรอยตรงนี้ ส่วนตรงนี้เขียนว่า อะไรเนี่ย N ไนโตรเจน เก้าสิบ บวก คืออะไร ไม่รู้ ยางไม่มีปัญหานะ หนาขึ้นนิดนึงจริงๆแหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ความทนทานไม่รู้ อะไรไม่รู้ กลางเท้าข้างล่างไม่ได้กว้างมาก บางคู่ก็วัด บางคู่ก็ไม่วัด ไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่นะ ช่องมนุษย์ตะขาบนะ เน้นคนแก่อย่าถือสา ส้นด้านล่างโดยรวมสูงกว้าง แปดสิบสี่ นะครับ กลางเท้าด้านล่างอยู่ที่ เอ่อ หกสิบเจ็ด หน้าเท้าช่วงที่กว้างที่สุด อยู่ที่ อันนี้คือบริเวณแตะพื้นนะ อยู่ที่ ร้อยสิบสาม ว่าไงฮะคุณ ร้อยสิบสาม เงียบแปลก โฟมอะไรก็ไม่รู้ นะ บีบให้ดูแล้ว ต่อไปอะไร จิ้มชอนะ ข้างบน สามสิบสี่จุดห้า นุ่มแบบมันคล้าย ฟิลแรกที่บีบผมรู้สึกถึง Adios Pro สี่ ด้านล่าง สามสิบ เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขออีกทีนะครับ สามสิบแปด ด้านล่าง แน่นกว่าด้านบน ด้านบนนุ่มมากนะ สามสิบสี่ เนี่ย ดูอีกทีนะ ชึบชึบ ชึบชึบ ไหม ด้านล่างดูแน่นกว่านิดหนึ่งนะ ความนุ่มมันน้อยกว่านี้นิดหนึ่งนะ สามสิบสี่กับสามสิบแปด สามสิบสี่จุดห้ากับสามสิบแปด ตีซะสามสิบห้า สามสิบแปด ต่างกันสามช่อนะ ไม่รู้ว่าอันนี้เราวัดคร่าวๆให้ดูประมาณหนึ่ง ด้านล่างวัดได้ไหม อืม ด้านล่าง สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด นะ โฟมล่าง ด้านบน สามสิบสี่ ห้า สามสิบห้า เชือกธรรมดา บาง แคบ เส้นเล็ก และมีหยัก เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันหยักด้วยอะไร เหมือน Apex พูดกันตรงๆเลย เชือกแบบเดียวกับ Apex นะ ลักษณะเดียวกันคือมีตะเข็บอยู่ขอบข้าง แต่อันนี้เล็กลงไปอีก ปลายเชือกใหญ่ยาวนะ เขียนมาชัดเจนว่า จี เก้า Insole รุ่นเดิม รุ่นแรกมี insole นะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องเถียงกันนะ เขาไม่ได้ถอด insole ทิ้งหรือประหยัดแต่อย่างไร เขาต้องการลดน้ำหนักนะ ถ้าเรียกกันง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันเหมือนการ ทำให้ของสองชิ้น เช่น insole รวมกับ strobel คือจริงๆ strobel ข้างล่างเนี่ยเรียกว่า strobel เนาะ ถ้าตามในความคิดผมนะ เขาเอามารวมเป็นชิ้นเดียวแล้วเขาก็เย็บติดไปเลย หมดปัญหา รอยเย็บนะ ครึ่งหลัง ตรงนี้เนียนมาก ฝีเข็มถี่มาก ครึ่งหน้าจะ เป็นฝีเข็มแบบปกตินะครับ แบบรองเท้าทั่วไป ผิวสัมผัส นุ่ม นะ กดลงไปแล้วนุ่ม คือมีฟองน้ำอยู่ข้างใต้แหละ แต่เขาเย็บผ้าติดเลย แล้วก็ เอ่อ มีความฝืดพอสมควรนะ ก็เนี่ยนะ มันไม่รู้จะลดน้ำหนักกันยังไงแล้ว ก็เล่นกันอย่างนี้ นี่ นะ ประมาณนี้ เห็นชัดไหม ถ้าเห็นไม่ชัด อ่ะ ชัดขึ้นไหม นะ ชัดขึ้นแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ดูน่าสนใจดีนะ แล้วก็ราคาไม่โหด ด้านหน้าเขียนอะไรอีก The The Islet of Bekele โอ้โห นะ ไม่รู้ว่ามัน มันแปลกกว่า อย่างอื่นยังไง Sis Halo Locking บริเวณนี้ทำเป็น เคลือบแข็งมานะ คมๆหน่อย แต่มันไม่โดนเท้าอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีลิ้นนะ ขอบโดยรวม อืม โอเค เดี๋ยวไปลองวิ่งดู อุ๊ย ลืม มันต้องงอสิ เกือบลืม กลางเท้า แข็งเลยนะ กลางเท้าแข็ง ส้นงอได้นิดหน่อย หน้า นุ่ม นิดหนึ่ง นุ่มกว่าตรงกลาง มีสปริง นะครับ แข็งแบบ แข็งแบบมีสปริง หน้ากดได้เลยนะ แบบนี้ ถีบออกส่ง จี เก้า รุ่นแรกเป็นรองเท้าที่วิ่งมัน วิ่งลงเต็มเท้าแล้วแบบมันยกออกลอยทั้งก้อน แล้วก็ ไหล ถ้าวิ่งแบบกลิ้งๆเท้าคือไหลส่งสุดเท้ามากนะ การไหลของมันหัวไม่ทิ่ม นะ มันออก เป็นรองเท้าไหลซะมากกว่ากลิ้งในความรู้สึกผม แต่มันไหลแบบไหลมากนะ มันก็กลิ้งแหละ แต่มันกลิ้งแบบไม่โหดแบบมันไม่ใช่แบบมาถึงตรงนี้ปุ๊บหักนะ มันวืบอย่างนี้ อารมณ์เป็นประมาณนี้ เออ ยิ่งวิ่งยิ่งมัน เดี๋ยวอันนี้ต้องไปลองว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ กับ ANTA จี เก้า สองจุดศูนย์ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รองเท้าใหม่ๆ และ ไข่เค็ม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย